สวัสดีค่ะ大家好欢迎大家来看 XingXing Family วันนี้หม่ามาพานะคะ วันนี้พาฉายเดี่ยวอีกแล้วเนาะเพราะว่า ซิงซิงเขาหลับนะ โอเค ทุกคนคะวันนี้นะคะพาอยากจะมาแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งที่หลายๆคนถามกันเข้ามานะคะว่าหลายๆคนในที่นี่หมายถึงว่าทั้งคนรู้จักเนาะแล้วก็แบบเพื่อนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนรู้จักแล้วกัน <laughs> แล้วก็คนที่ไม่รู้จักกันนะคะ ก็เหมือนอยากจะรู้ว่าจุดเริ่มต้นของการอยู่จีนของพาเนี่ยมาจากไหนมาได้ยังไงทำไมถึงย้ายไปอยู่จีนนะคะ เพราะว่าเท่าที่ฟังคลิปเนาะก็คือตอนที่พาไปอยู่จีนเนี่ยพายังไม่ได้แต่งงานกับ แฟนพานะคะ ยังไม่ได้แต่งงานกับสามีนะคะตอนนั้นยังเป็นแฟนกันอยู่นะคะ ก็คือพา เจอกับสามีที่ไทยถูกไหมคะ แล้วก็เราก็คบกันอยู่ที่ไทยจนเขาเนี่ยย้ายไปทำงานที่จีน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาไปทำงานก็คือเพิ่งเริ่มทำงานนะคะ ก็พาก็อาศัยว่าแฟนไปทำงานเราก็เหมือนถือโอกาสได้ไปเที่ยวที่จีนบ้าง บางครั้งนะคะ ก็ไปแหละไปเที่ยวเนาะก็พอช่วงที่คบกันก็คือไปเที่ยวที่นู่นบ่อยนะคะ ปีหนึ่งก็ประมาณ2ครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็ ถามว่าไปเที่ยวเนี่ยมันก็โอเคเราก็ชอบอะทุกคนคือเราไปต่างบ้านต่างเมืองเนาะเจอต่างวัฒนธรรมให้เราเรียนรู้ให้เราได้แบบ เล่นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรได้เที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยกินของกินแบบที่มันไม่ได้อยู่ที่มันไม่ได้กินในไทยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคือมันก็มีความสุขดีเนาะแต่ว่าการไปอยู่จริงๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง จนที่พ่อแม่เขานะคะ คือเหมือนมาจับเข่าคุยกับเราแหละ ก็คือมานั่งคุยกันว่าเนี่ยเธอควรจะมาลองอยู่ก่อนไหม มาลองว่าที่จีนมาลองว่าที่จีนเป็นยังไงเธออยู่ได้หรือเปล่า มาทำงานที่นี่มาใช้ชีวิตที่นี่นะคะ พาก็ พอเขาชวนเราก็มาบอกทางบ้านเราว่าเราอาจจะต้องตัดสินใจที่จะไปลองอยู่ที่นู่นก่อน คือที่บ้านพาค่อนข้างให้อิสระเนาะก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคงั้นก็ไปแล้วกอบกับว่าพาเนี่ยคือตอนนั้นเปิดร้านกาแฟเล็กๆเนาะในหมู่บ้านแล้วก็เลยไปให้พี่ชายดูแลต่อนะคะ ก็เป็นของพี่ชายไปแล้วนะคะ ก็ถามว่าณตอนนั้นคิดไหมว่าจะมาทำอะไรก็ไม่ได้คิดเท่าไหร่นะจริงๆทุกคนก็ไม่ได้รู้หรอกว่าไปจีนจะไปทำอะไร คิดแค่ว่า เราลองไปก่อนเดี๋ยวลองไปหางาน เราลองไปทำดูว่ามันจะได้หรือเปล่า ณตอนนั้นพาก็ไป ไปอยู่กับแฟนอะนะแฟนพาก็ไม่ได้อยู่บ้านเกิดเขาแล้วนะคะไม่ได้อยู่ที่กวางสีแล้วเนาะตอนนั้นก็เขาก็ย้ายมาอยู่ที่กวางโจว ย้ายมาทำงานนะคะตอนนั้นเป็นโฮมออฟฟิศเนาะก็คือเขาก็เหมือนแบบว่าหาห้องพักอะไรอย่างเงี้ยให้พาอยู่แถวๆที่ทำงานเขาซึ่งนั่นเป็นจุดเริ่มต้นแรกเลยนะคะที่พาได้ไปอยู่จีนเนาะคือตอนแรกอะเอางี้ทุกคนเอาง่ายๆพ่อสามีเขาบอกว่าเขาอะทำธุรกิจส่วนตัวซึ่งตอนนี้พาก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรนะคือคบกับแฟนมา 7-8 ปีก็ยัง7ปีได้ก็ยังไม่รู้เลยว่าพ่อเขาทำงานอะไรเขาบอกว่าทำอาชีพส่วนตัว ซึ่ง พาก็บอกว่างั้นก็ดีเลยขอให้พ่อเธอช่วยทำวีซ่าทำงานได้ไหมคือเหมือนไปอยู่ทำเป็นบริษัทพ่อเธออะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นเขาก็รับปากว่าจะทำให้เรานะ พาก็ตอนแรกพาไปด้วยวีซ่าท่องเที่ยวเนาะเพราะว่าพาไม่ได้ไปเรียนไงก็ทำวีซ่านักเรียนก็ไม่ได้จะทำวีซ่าแต่งงานก็ไม่ได้เพราะว่าตัวเองก็ยังไม่ได้จดทะเบียนนะคะเหมือนการเราอยู่ก่อนแต่งแหละทุกคนก็คือประมาณว่าทุกคนคะอันนี้บอกก่อนนะเดี๋ยวจะเกิดดราม่าขึ้นเนาะน้องๆหนูๆนะคะที่อายุน้อยกว่าพาที่ยังเรียนไม่จบนะถ้าได้ดูคลิปนี้ของพี่นะคะ การอยู่ก่อนแต่งเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะ เราพยายามจะ เรียนรู้ข้อดีข้อเสียด้วยนะคะซึ่ง พี่เองนะคะขอแทนว่าพี่แล้วกันเพราะว่าถ้าอายุน้อยกว่าที่ดูคลิปนี้นะคะคือพี่เองเนี่ยที่อยู่ก่อนแต่งเนี่ยเพราะว่าเราอยู่ในสถานะที่เราทำงานแล้วนะคะเราถึงได้กล้าที่จะอยู่ก่อนแต่งเนาะแต่ถ้ายังเรียนอยู่นะคะยังสู่วัยเรียนมัธยมม.ต้นม.ปลายมหาลัยก็คือ ก็ถามว่าอยู่ก่อนแต่งได้ไหมถ้าคิดว่าตัวเองพร้อมนะ หรือว่าพร้อมที่จะใช้ชีวิต ก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าสำหรับพี่คือตอนนั้นไม่ได้พร้อมนะคะก็ให้เราพร้อมในทุกๆด้านก่อนเนาะก็ค่อยว่ากันนะคะเรื่องอยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่นะก็ยัง มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าไงนะคือต้องรับให้ได้เนาะกับผลที่ตามมาแล้วกันเอางี้ละกันนะคะ พาก็ถือว่าเป็นการอยู่ก่อนแต่งนั่นแหละแล้วเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราสามารถอยู่ที่นู่นได้หรือเปล่านะ ตอนที่พาไป พาก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็เหมือนเวลาเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็ชวนแฟนนะคะไปดูเนาะที่กวางโจวนี่คือไปดูแบบไปเยอะมากทุกคนคือไปจนแบบว่าเดินจนเข่าแบบอักเสบเลยอะแบบเหมือนเอ็นเข่าอักเสบหรืออะไรอะคือบวมเลยอะแบบคือเดินเยอะมากๆแบบเดินไปนู่นไปนี่อะเพื่อที่จะไปดูที่อยากจะเปิดร้านขายของนะคะแต่อย่าลืมนะทุกคนพูดฟังมันเหมือนง่ายเนาะแต่จริงๆแล้วมันยากมากนะ เวลาเราไปอยู่นู่นจริงๆ ค่าที่ก็ไม่ถูก แล้วไหนจะต้องเราก็ไม่ได้มีความรู้ที่จะถึงขนาดเปิดร้านได้เนาะ เพราะว่าเราก็ทำเป็นแค่ตอนนั้นอยู่ไทยก็ทำเป็นแค่กาแฟแล้วก็เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย แต่เราทำอย่างอื่นไม่เป็นชาไข่มุกอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังทำไม่เป็นของที่คนจีนเขาจะกินกันอะคือเราก็ไม่รู้เรื่องเลย ไม่ได้มีความรู้แต่ใจก็อยากจะไปเปิดแต่ไปหาที่ยังไงก็หาไม่ได้เพราะว่ามันแพง เราไม่ได้มีเงินเนาะ เรามีเงินไปนิดเดียวเองอะทุกคนพามีเงินติดตัวนิดเดียวเองนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้รู้จะเก็บเงินอะเอาง่ายๆก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอุทาหรณ์แล้วกันว่าถ้าเราทำงานได้เราก็ต้องเก็บเงินเนาะ ตอนนั้นก็เหมือนแบบว่า ไปทำงานประจำก็ไปสมัครก็คือเขาก็ไม่รับไงเพราะว่าพาก็ไม่ได้มีประสบการณ์ทางด้าน ภาษานี้มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนไปตอนมีเคยไปสอบด้วยนะคะ สอบสัมภาษณ์งานเป็นอาจารย์สอนภาษาไทยให้คนจีนเนาะแต่ว่าพาไม่ได้เรียนเอกไทยด้วยอ่ะคือ แล้วต้องสอนเป็นภาษาจีนอ่ะซึ่งพาก็แบบสอนไม่ได้ง่ายๆทุกคนไปสอบสัมภาษณ์แล้วมันก็สอนไม่ได้เพราะว่าสอนไปก็เหมือนงงไปอ่ะคือเราก็ไม่ได้มีทริคในการสอนมาก่อนเนาะเพราะว่าปกติที่สอนอยู่ที่ไทยเนี่ยก็จะเป็นสอนพื้นฐาน ภาษาจีนให้กับน้องๆเด็กๆอะไรเงี้ยที่เรียนประถมเรียนมัธยมเนาะแต่เราอันนี้คือเราต้องไปสอนภาษาไทยอ่ะให้คนจีนอ่ะซึ่ง มัน ก็จะดูต่างกันนะคะมันไม่เหมือนกันนะสอนจีนกับสอนไทยมันต่างกันนะ ก็ไปสอบสัมภาษณ์แล้วก็ไม่ผ่านเนาะก็คือไม่ ได้ผ่านไม่ผ่านเลยก็คือเหมือนไปอยู่นู่นด้วยความที่แบบ ไม่รู้ว่าเราจะทำไงต่อไปเพราะว่าตอนแรกก็คือหวังว่าพ่อสามีจะช่วยเรื่องวีซ่าทำงานว่าเอาเราไปทำงานที่บริษัทเขาอะไรอย่างเงี้ยที่เขาร่วมหุ้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้นะทุกคนพาไปด้วยวีซ่าท่องเที่ยวตลอดเลยนะคะอาจจะเป็น double วีซ่านะคะมันจะมีวีซ่าท่องเที่ยวเข้าออกได้2ครั้งอย่างเงี้ยคือเหมือนต้องไปออกด่านนะทุกคนนึกออกปะซึ่งมันลำบากมากมากอ่ะคือไม่รู้จะทำอะไรแต่ว่าโชคดีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีอยู่วันหนึ่งที่ไปเที่ยวสวนสาธารณะเย่ซิ่วนะคะก็คือถ้าใครเคยไปกวางโจวเราจะเรียกว่าเย่ซิ่วกงหยวนนะคะก็คือสวนสาธารณะเย่ซิ่วแพะ5ตัวนั่นเองอุทยานแพะ5ตัว ที่นั่นน่ะไปเจอเพื่อนคนไทยเขามาเที่ยวกับเพื่อนเขาแล้วเพื่อนคนนั้นน่ะคือเขาเหมือนทำงาน ไม่ได้เชิงทำงานหรอกทุกคนเหมือนเป็นเขาทำอยู่ที่นู่นเนาะก็เป็นล่ามเป็นอะไรอย่างเงี้ย เขาได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเนาะเอาอย่างงี้แล้วเขาก็เหมือนแนะนำพาเหมือนประมาณว่าเนี่ยถ้าว่างๆก็รับฟรีแลนซ์สิรับแปลสั่งของอะไรอย่างเงี้ยมีลูกค้าต้องการสั่งของนะก็ไปแปลสั่งของรับเป็นแบบสั่งของให้ลูกค้าสิหรือว่าถ้าว่างๆวันไหนก็พาลูกค้าไปเดินอะไรอย่างงี้โอเคพาก็ณจุดนั้นพาก็เลยได้ทำงานเป็นฟรีแลนซ์แบบนี้นะคะที่อย่างที่พาเล่าให้ฟังว่าอยู่จีนทำงานอะไรอะเนาะ ก็เหมือนพอเราได้อยู่ตัวขึ้นเราก็เลยอยู่ที่นู่นได้ดีขึ้นแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยพาไม่ได้ทำงานประจำก็คืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยก็เหมือนรับทำงานตามมือถือก็คือแปลนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยได้เงินพอค่าเช่าค่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือโอเคแล้วนะคะเหมือนพอแบบว่าเพราะว่าแฟนพาก็เขาก็ support เราอะเนาะนะตอนนั้นอะเนาะ เนี่ยก็ประมาณนี้แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นก็คือเขาชวนเรานั่นเองชวนเราไปอยู่นู่นชวนเราไปใช้ชีวิตที่นู่นโดยคนที่ชวนเนี่ยคือครอบครัวของสามีนะแต่ว่า เราเนี่ยไม่ได้รับความช่วยเหลือจากเขานะเอาจริงๆก็คือเราอยู่กันเองนะคะทุกคนก็ถามว่าเราไม่ได้รับความช่วยเหลือเขาก็คือเขาช่วยไม่ได้ทุกคนเอาง่ายๆคือเราก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นเอกสารเนาะสำหรับวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันช่วยไม่ได้อยู่แล้วอะส่วนงานอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ เกี่ยวกับเรื่อง ต่างชาติเนาะมันก็เลยช่วยเราไม่ได้เหมือนกันเราก็ต้องหาเองทำเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะคือจุดเริ่มต้นของพาที่ไปได้ไปอยู่จีนก็จะประมาณนี้นะตอนแรกก็ไปไปกลับกลับเนี่ยแหละเพราะว่าวีซ่าเราไม่ได้เนาะมันเป็นวีซ่าท่องเที่ยวก็เหมือนว่าเราจะทำเป็นวีซ่าติดตามสามีก็ไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้จดทะเบียนเราจะทำวีซ่าทำงานก็ไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานประจำแล้วเราก็ไม่ได้มีบริษัทที่รับรองนะคะ แล้วทีนี้ คือจะเอายังไงดีแล้วจะไปวีซ่าไหนล่ะก็นอกจากวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ก็ประมาณนี้ คืออันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ไปอยู่จีนนะคะแต่ว่าไม่ได้แนะนำให้ทุกคนทำแบบนี้นะคะบางคนเนี่ยทำวีซ่าไปทำวีซ่าท่องเที่ยวเพื่อไปทำงานนะมันไม่ได้นะคะทุกคนคืออย่างพาเนี่ยตอนนั้นที่ทำเนี่ยคือมันเป็นฟรีแลนซ์ไงมันไม่ใช่ไปทำงานร้านนวดหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเรารับแค่ทางมือถือรับช่วยสั่งของนิดๆหน่อยๆนะมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เยอะขนาดที่เราจะต้องทำเป็นวีซ่าทำงานอะไรอย่างนี้นะคือเหมือนอย่างบางคนเนี่ยเขาไปช่วยกิจการของพ่อแม่สามีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้น่ะได้นะคือเหมือนช่วยนิดๆหน่อยๆเหมือนเราไปช่วยเก็บกวาดไปช่วยคอย เขาเรียกนะเช็คบิลอะไรอย่างเงี้ยเก็บเงินอะไรประมาณเนี้ยแต่แบบว่าถ้าให้ไปทำจริงจังไม่ได้นะคะต้องมีวีซ่าทำงานนะคะแล้วก็อย่าใช้วีซ่าผิดประเภทเนาะ เอาเป็นว่าพาก็ อยู่จีนด้วยวิธีนี้นะคะจนกระทั่งรู้สึกว่าแฟนก็เลยบอกว่าเฮ้ยเรามาทำให้มันถูกต้องตามหลักกฎหมายด้วยไหมเพราะว่าเราก็อยู่กันแล้วแล้วก็ plan ที่จะแต่งงานแล้วก็คือการจดทะเบียนนั่นเองค่ะก็แฟนก็เลยจดทะเบียนสมรสกับพาเนาะพาไปจดที่จีนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพาไปจดที่จีนพาก็เลยเป็นวีซ่าแต่งงานนะคะก็อยู่จีนเป็นวีซ่าแต่งงานแล้วก็ทำก็คือไม่ได้ทำงานเหมือนเดิมเนี่ยแหละค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้นะคะถึงได้อยู่จีนแล้วตอนนี้ก็คือกลับมาอยู่ไทยเพราะว่าลูกนั่นเรื่องลูกนั่นเองนะคะก็อย่างที่พาได้อธิบายไปในหลายๆคลิปเนาะว่าต้องกลับมาไทยเพราะอะไร ก็คาดว่านะคะยังมี plan ของเราเนี่ยก็คือถ้าน้องรักษาเสร็จเราก็ เราก็จะกลับไปจีนภายในปีนี้ให้ได้นะคะ ถ้าโควิดเขาโอเคแล้วมีวัคซีนป้องกันแล้วอะเนาะเราก็จะกลับจีนในปีนี้นะคะ ก็อนาคตเนี่ย ช่องนี้นะคะถ้าทุกคนได้เข้ามาเนาะก็จะได้เห็นแหละว่าวิถีชีวิตเราที่จีน การเป็นอยู่ของเราที่จีนเป็นยังไงนะคะ โอเค คลิปเนี้ยเนี่ยพาก็ลากยาวมาเนาะตอนแรกพาก็จะอยากจะอธิบายสั้นๆเลยนิดๆหน่อยๆให้ทุกคนได้พอแบบรับได้เรียนรู้เนาะว่าการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมันเป็นยังไงเนาะจุดเริ่มต้นเราไปอยู่จีนได้ยังไง แต่มันก็ยาวมาพูดเนื้อพูดน้ำรวมๆกันมาจน10 กว่านาทีแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าละกันเนาะ พาไม่อยากให้ทุกคนเบื่อแหละ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยพาจะมาบอกว่าชีวิตอยู่จีนฉันต้องรอดเนี่ย การใช้ชีวิตอยู่ที่จีนเนี่ย เราต้องปรับตัวยังไงบ้างละกันนะคะ ว่าพาจะต้องปรับตัวเยอะขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาวัฒนธรรม การใช้ชีวิตเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอเจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็ คลิปเนี่ยจริงๆแล้วพาถ่ายกับสามีไว้ด้วยนะ แต่ว่ายังถ่ายไม่เสร็จเลยอะทุกคน เพราะว่าณตอนนั้นคือเหมือนเรารีบๆอะแล้วซิงซิงเขางอแงอะไรอย่างเงี้ยพาก็เลยเว้นก่อนหยุดพักเอาไว้นะคะ เอาไว้ขอเป็นครั้งหน้าอีกนะคะ เดี๋ยวพาจะมาแชร์ทั้งประสบการณ์ชีวิตอยู่จีนต้องรอดให้ทุกคนฟัง แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็คือจะเป็นคลิปถามสามีแหละว่าสามีอยู่ไทยเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เขารู้สึกยังไง แล้วเขาอยากจะ plan ชีวิตยังไงบ้างเนาะ เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้นะคะ ทุกคนพาชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe นะคะ หรือว่าติดตามนะคะ กด แชร์ให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะXingXing Family นะคะ เราจะ ค่อยๆพยายามหาเวลานะคะ ผลิตคลิปใหม่ๆ ให้ทุกคนได้ชมนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ